โอ้ยถูกใจมากเลยใช่ไหมของเล่นชิ้นนี้ ก็คือที่พี่เจมี่ต่อไว้ให้ใช่ไหมเท่สุดๆไปเลย ไหน เรารถไปอยู่บนนั้นได้ยังไง แล้วก็มีต้นไม้ต้นไม้สูงไหม ต้นไม้สูงมากเลยใช่ไหมนี่คือผลงานพี่เจมี่นะคะ คือหกขวบแล้วแต่ว่าก็ชอบเล่น Duplo มากกว่าเลโก้ตั้งชื่อผลงานว่า
Smart Fun Town
Smart Fun Town โอเค Dany มาดู Smart Fun
ที่จริง Fun Town มันเป็น แล้วออกมาทางนี้ เป็น
เป็นสไลด์อ๋อแล้วเป็นบ้านที่มีสไลด์ด้วยเป็น Dream House เลยอ่ะสุดยอดมากเลย
วิ่งไม่เข้า
สามเดือนโอ้ไม่เข้าเลยถ้าหลังจากซื้อมาสามเดือนก็ยังเป็นชุดหนึ่งที่เล่นอยู่ตลอดเวลา อ่ะเอาเอาของพี่เจมี่ออก
อันนี้พี่เจมี่ต่อเองแบบฟรีสไตล์ ก็คือไม่ได้ตามแบบเพราะแบบหายไปแล้ว
เข้ม
ซื้อมาตั้งนานละ ไม่ได้เล่นสักที อ่า พี่เจมี่ต่อให้น้อง
Build.
อะไร กาอะไร
Right.
เออ อันเนี้ยแดนนี่เขาเล็งมาตั้งนานแล้วแหละแดนนี่เขาจิ้วเฮ้ว แดนนี่เขาอยากเล่นมานานแล้วเนี่ย ให้พี่เจมี่ต่อให้หน่อยแล้วก็จะได้เล่นลูก
Build.
เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบลูกกลิ้งไง แต่ว่ามันต้องประกอบก่อนถึงจะหยอดลูกกลิ้งได้มามาคิดว่าแดนนี่น่าจะชอบหยอดลูกกลิ้ง ใช่ไหมมามาก็จะให้พี่เจมี่ต่อให้น้อง ต่อให้น้องหยอด
I looking.
What is it looking looking <laughs> ball a ball มีทั้งหมด
Looking. Looking.
Looking แปดสิบห้าชิ้น ชิวๆแปดสิบห้าชิ้นต่อสักสองนาทีก็เสร็จเปล่า
แปดสิบห้าชิ้นมันยังเยอะอยู่
คือถ้าตามแบบมันจะสามารถประกอบได้สองแบบ
สองสามเย้ นี่พี่เจมี่ต่อเสร็จแล้วตบมือดังๆเลย
มาม่าทำให้ดอกไม้เสียหมด
ไม่ใช่ก็จะได้หมุนให้ดูไงหมุนให้ท่านผู้ชม
เก้า
หมุนให้ท่านผู้ชมดูไงว่ามันเสร็จแล้วเป็นยังไง มามาว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรนะตรงนี้มันไม่มีอะไรอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ ไม่ต้องก็ได้
มามาว่าต้องผิดสนิทอ่ะ อ่ะ
ไม่ต้องก็ได้
โอ้ยน้องไม่แบ่งบอลให้พี่สักลูกสองลูกเหรอหืม ก็คือได้รถหนึ่งคันกับ แดงอยากจะโชว์นะแต่ว่าถ้าแย่ง
ถ้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
subscribe แล้วอย่าลืม กดถ้าอยากให้พี่มี่ กับแดนนี่
เนี่ย
ทำคลิปอะไรใหม่ๆก็
อย่าลืม
พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
bye bye
บ๊ายบาย
เอาก็ bye bye แล้วก็ต้อง bye bye ดิเห็นไหมเอ็ง bye bye แล้วเอ็งจะร้องอย่างนี้ทุกครั้งไม่ได้นะฮะก็ bye bye อ่ะเออ pretend ไปงั้นแหละ โวยวายทุกจังหวะ ล้อเลียนเขาเหรอ ที่มาล้อเลียนเขานะ โอ้ยถูกใจมากเลยใช่ไหมของเล่นชิ้นนี้
จ้า
ไม่เข้าเหรอเข้าไหม ไม่เข้าไม่เข้าเข้าไหมเข้าไหม
จ้า
เริ่มต้นเออเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นสิโอเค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  โอเคเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมสีอะไรจะเข้าก่อนฟ้า เหลือง ไหนเรามาแข่งทายกันใช่ไหมว่าสีอะไรจะเข้าก่อนเหลือง โห อันนี้ก็คือที่พี่เจมี่ต่อไว้ให้ใช่ไหมเท่สุดๆไปเลย ไหนเรารถไปอยู่บนนั้นได้ยังไงแล้วก็มีต้นไม้ต้นไม้สูงไหม ต้นไม้สูงมากเลยใช่ไหมนี่คือผลงานพี่เจมี่นะคะ คือหกขวบแล้วแต่ว่าก็ชอบเล่น Duplo มากกว่าเลโก้เพราะว่า Duplo มัน
อีกเล ย อีกเล
ถอดถอดใส่ใส่ได้
ย
คือชุดนี้ก็ยังเป็น favorite ชุดกลิ้งบอลหลังจากซื้อมากี่เดือนแล้วเนี่ย
วิ่งไม่เข้า
สามเดือนโอ้ไม่เข้าเลยถ้าหลังจากซื้อมาสามเดือนก็ยังเป็นชุดหนึ่งที่เล่นอยู่ตลอดเวลา อ่ะเอาเอาของพี่เจมี่ออกเพราะว่าถ้าเอาของพี่เจมี่แปะแล้วมันจะกลิ้งลำบากใช่ไหมโอเค ไหนอธิบายผลงาน
ฝักบัวรดน้ำดิจิตอลมันจะมันจะปล่อยน้ำออกมาให้ทำให้ทำเรนโบว์แล้วอันนี้คือขายดอกไม้อยู่อันนี้คือ mechanic กำลังทำกล้องหลังอยู่ให้ truck อยู่แล้วอันนี้เป็นอันนี้มาแนก็สร้าง mechanic แล้วอันนี้ก็คือเป็นเครื่องตรวจสอบถ้า ถ้ามีอะไรผิดปกติ มันจะหวอแล้วก็แล้วก็ไฟจะกลายเป็นสีแดง
คือ Smart City ของพี่เจมี่เหรอ หรือว่าอะไร Smart Home หรือว่าไงตั้งชื่อตั้งชื่อผลงานว่า
แล้วอันนี้ Smart มันชื่อ
ชื่อล้วงตูดดีกว่าทำไมพูดไปต้องล้วงตูด
มันชื่อ Smart มันชื่อ Smart Fun Town
Smart Fun Town โอเค Dany มาดู Smart Fun
ที่จริง Fun Fun Town มันเป็น Smart Fun Town ที่จริงมันเป็น home
แดนนี่ดูคลิปปั่นยอดวิวตัวเองอยู่
มันเป็น มันเป็น home ของไอ้สองคนนี้เป็น อันนี้เป็น เจมี่แล้วอันนี้คือ
อ๋อ เจมี่กับเพื่อนเหรอ อาจจะเป็นน้องแคลร์หรือเปล่านะ เป็นผู้หญิงนะ เจมี่กับใครนะ แบมแบม
ไม่ใช่
ใครอะไมโม ไม่ <laughs> ไม่รู้ใครอะอ่ะอ่ะ Dany มาดูเร็ว
แล้ว
มาดูผลงานพี่เจมี่เร็ว เร็ว สุดเท่ เจมี่ชอบเล่น Duplo นะ
แล้ว แล้วแล้วสองคนนี้อยู่ในนี้
ฮะ
อยู่ในนี้เป็น
อ๋อ เป็นบ้านเขาไง
บ้านเขา
ก็ใช่ไง เออ
แล้วออกมาทางนี้เป็น สไลด์เอาทางเหรอ
เออเป็นสไลด์อ๋อแล้วเป็นบ้านที่มีสไลด์ด้วยเป็น dream house เลยอ่ะ สุดยอดมากเลย ถ้าบ้าน
อันนี้เป็น
ถ้าบ้านมีสไลด์แบบนี้เนี่ยแบบ อื้อหือ
คือ
คืออะไร
คือออกมาทางนี้แล้วค่าสุดตรงนี้มันก็จะ มันมี มันมีเครื่องอันนี้อยู่ตรงนี้ ถ้าตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นมาตรงนี้มันก็จะลอย ขึ้นไป บน
อืม
ถ้าออกมาทางนี้อยากเล่นก็คือออกขึ้นมาแล้วก็มันก็จะ พาเราไปตรงนี้แล้วก็สไลด์ลงมา
โอเค โอเค เก่งมาก งั้นไปอาบน้ำได้เตรียมตัวเรียนวิชา
เดี๋ยวก่อน
เตรียมตัวเข้าเรียน
แต่ถ้าอยากออกมาธรรมดาก็ออกมาทางนี้ทางสุด
โอเค โอเค อ่ะ Dany เทเปล่าผลงานพี่เจมี่ โอเค เอาต้นไม้ออกด้วยไหม เอาต้นไม้ออก อ่า จะได้ Dany จะได้กลิ้งสะดวก เอาต้นไม้ออก
น้องต้นไม้จ้า
เออเออโอเค โอเค เดี๋ยวมามา นะ โอเค จริงๆ Dany ก็ต่อเองได้นะ แต่ว่ามุมมันไม่ถนัดใช่ไหม โอเค เออ โอเค เอาขั้นชั้นบนออกก็ได้ เออ เหลือชั้นเดียวก็ได้
หวี
Green yes that green tree green oh light green
วี
หักเลย อ่ะ ไหน Dany ลองต่อต้นไม้สิ ต่อต้นไม้ได้ไหม
เอามา
อ๋อ เอา brown ออก เอา brown ออก โอเค เอา เอาเหลือไว้แต่ green นะ คือ green light green
วีไม่วี
green and light green โอเค Where you want to put that ไปไหน
วีไม่วี
Light green and green you can give me both green and light green แล้ว Dany ประประกอบเป็นต้นไม้ให้หมาม่าได้ไหมล่ะ Brown tree นี่อ่ะ ประกอบให้เป็น brown tree อ่ะ ประกอบให้เป็น brown นะ โอเคแบบประกอบต้นไม้ให้หมาม่าหน่อย
เอาไว้
โอเคเก่ง
โอเค
โอ้ yes นี่คือโอเย่เหรอ แล้วบอลสีเหลืองมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงหื
น้องสีเหลือง
บอลสีเหลืองนี่เอามาทำอะไร
เอาไม่ทำ
อ๋อ เอามาลองดูใช่ไหมว่ามันลงได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่ามันอะไร เพราะว่ามันอะไรทำไมถึงลงไม่ได้
ไม่ได้เลย
ลงไม่ได้เลย เพราะว่ามัน
มันใหญ่เกินไป
ใช่ มันใหญ่เกินไป Is that too big? <laughs> แล้วบอลอันอื่นลงได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ได้ไหม ได้แล้วเหรอ ได้เหรอ ตอนนี้มีบอลสีอะไรมั่งไหนลองดูซิ
Green, green,
สี green สี
green.
โอ้โห โอเค โอ้ too green แต่ก็คือมันไม่ใช่ลูกของมันเลยนะ เพราะว่ามันเป็น มันมีรูนะ มันเป็นบอลที่เอามา
มีใหญ่ลูกเลย
โอ้มีหลายลูกเลย แต่ไม่ใช่ของมันเลย เพราะว่าอันนี้เป็นลูกมาจากชุดร้อยร้อยลูกปัด
นัด
Dany มา bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบาย
ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์กดตามก่อน
เป็นกำลังใจให้ Dany ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
นั่นจุ๊บ
จุ๊บ
นี่จุ๊บหรือตีหน้าตัวเอง <laughs> bye bye
บ๊ายบาย Good night.
Good night. Good morning.
Good morning.
ใช่ นี่มันตอนเช้า Good morning ต่างหากล่ะ
แดนนี่ต่อเก่งนะแดนนี่ต่อ Duplo เก่งมากโอ้ใช่เกือบแล้วอีก
จูโป้เก่งมาก
ใช่เก่งมากๆเลยมาม่าก็ว่าแต่พี่เจมี่มาช่วยน้องหน่อยสิเพราะมันพัง มันพังทุกๆมันพังทุกๆห้านาทีอะไอเนี้ย <laughs> ข้อดีของ เลโก้ Duplo ก็คือมันพังตลอดแล้วก็ได้จินตนาการไงใช้จินตนาการในการต่อใหม่ตลอดแล้วทำไมต้องทำหน้าและขาแบบนั้นด้วย แล้วนี่เรียนเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
โอเค อืมแล้วครูครูสอนอยู่ป้าหรือว่ายังไง
สอนอยู่
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปเรียนอ่ะ ตีพี่เจมี่เพื่อ นี่คือไล่พี่เจมี่ไปเรียน
โอ๊ย
เออชอบชอบชอบแกล้งพี่เจมี่ก็อ่ะ
โอ๊ย
อ่ะพี่เจมี่เขาจะต่อให้ไงเอาเป้า พี่เจมี่เขาจะซ่อมให้นะหนูอ่ะ พี่เจมี่เขาจะซ่อมให้อ่ะโอเคไหนซ่อมให้น้องสิ นี่คือความคุ้มของ Duplo มันถอดต่อถอดต่อได้เรื่อยๆเนาะ